ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะเช้านี้กะมาเขาปลาคือเก่าละค่ะ กับกรรณิกาชาแนลเนาะค่ะ พอละค่ะมาละสองดอกแหลกแหกมานของเฮาค่ะเช้านี้ค่ะ มากะแจ้งแล้วล่ะค่ะหากแต่ว่าในโขกมันกะ มันมืดไหมค่ะ มันสลัวสลัวเพราะว่า มันเหมือนกับฝนสิตกนะคะ มันขึม นี่ค่ะ เห็ดไข่เขียวค่ะ นี่ค่ะสองดอก อยู่ข้างๆกัน ปัวค่ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะ โอ้ยขาแม่ใหญ่ค่ะค่ะพี่น้อง เฮ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง งามๆค่ะ ต้นนี้มันขาสั่นเลย มันบ่ขายาวแม่ มันคือจังมันสิมีหมู่แม่ น้องตุ้มเห็ดไข่ขาวค่ะ สวยๆ ไก่ๆกันมากก็มีอีกค่ะ เห็ดไข่เขียว มีอีกด้วยค่ะข้างๆหนึ่งดอก ดอกตุ้มค่ะพี่น้อง กำลังงางะ
เด้อ ปลาเจ้าเขาเลย
นี่ค่ะ โอ้ยขาแม่พี่น้อง นั่นค่ะพี่น้อง เห็ดไข่เขียวค่ะ เห็ดไข่เขียวค่ะพี่น้อง แจ้งแล้วค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะดอกนึง ดอกบอกยังไงแต่เปียกน้ำ
ล่างมาก
อันนี้แฝดบ่นี่พี่น้อง เห็ดเขาไข่จ้า
แล้วก็อยู่บ้านไหนล่ะนี่
โอ้อยู่ใกล้อยู่ค่ะ พี่น้อง โอ้ยหินน้ำออกก่อน นี่ค่ะพี่น้องงามๆค่ะ ปัวค่ะพี่น้อง สามดอกค่ะ หืม ตาย บ่าวสุวิทย์ นำหากะตาค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยขาขาด เอาได้บ่เนี่ย โอ้ย
ซีทั้งสี่เฮ้ยซี
อุ้ยคืองามแท้เฮ็ดปวกแหม่ คือบ่มีหมู่ สองดอกค่ะพี่น้อง เห็ดไข่เขียวค่ะ โอ้ย อีกดอกนึงค่ะ พี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองค่ะ ดอกบาน ไข่เขียวดอกตุ้มค่ะพี่น้อง บ่าวสุวิทย์พ้อทั้งคนอีกค่ะ เอิ้นอีกละ เขียวค่ะพี่น้อง บ่แล้วหักออกมาแต่ทาง โอ้ย ขาบ่ค่อยอันนี้ ดอกนึงค่ะพี่น้อง ดอกน้อย เห็ดไข่เขียวค่ะ ไข่เขียวค่ะพี่น้อง อุ้ย ดอกนี้แข็งค่ะ ค่ะ ลูกหนึ่งค่ะ เขียวเขียว นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ ดอกสวยค่ะดอกนี้ นี่ค่ะพี่น้อง สองค่ะ แป้งดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ค่ะ
สวัสดีครับ ยามเช้าๆ แจ้งแล้ว นี่ก็หาเห็ด คนกะสิกำลังมาครับ คน พอแล้วนี่
เดี๋ยว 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 เคลียร์ออกเนาะ
พอละสาม
ดอกสวยๆ เปิดมาบ่าวสุวิทย์ก็พ้อเลยค่ะ สาม เปิดหน้า <laughs> ดอกสวยๆ ค่ะ ฝนก็ตกซุมื้อซุมื้อเลยค่ะ
เปียกครับ
พี่น้อง เอาแป้งจะได้ดอกใหญ่เลยค่ะพี่น้อง โอ้ จะสีจำเป็นตะเกียบ นี่ ดอกนึงค่ะ เห็ดขี้เถ้ายางงามเลยค่ะ โอ้ย กำลังหวานเลยนี่ เสียบๆ เลยนี่ สวยงามค่ะ ดอกขี้เถ้าขาวดอกงามๆ ค่ะ เนาะ ดอกหนึ่งหน่อยๆ ค่ะ โอ้ย ปาดค่ะพี่น้อง โอ้ย แต่ดอกบัวใหญ่ซ้ำเขาเห็นหรอกค่ะ โอ้ย โอ้ยขา ขาดไป นี่ สวยๆเลยค่ะพี่น้อง พี่น้อง สามอันบักไงหนึ่ง <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ย แล้วจะไงกระดอกกระเดี่ยแท้ <laughs> ไข่เขียวค่ะพี่น้อง วันนี้บ่ค่อยเห็นบ่าวสุวิทย์เด้อค่ะเพราะว่า แยกกันหาค่ะเฮ็ดออกห่างค่ะ น้อง สามค่ะ สวยๆเลย อุ้ยสี่เด้ดอกหนึ่ง พี่น้องโอ้ย ห้าตูมกำลังขึ้นเลยค่ะ นี่ สวยๆ นี่ค่ะพี่น้อง บวกค่ะพี่น้อง โอ้ยขาขาดละ แค่เขียวค่ะเฮ็ดมันนี่ก็อยากสิออกห่างในเด้อพี่น้อง ย่างจนว่ากะบ่พอ บ่ค่อยเห็นค่ะ น้องเฮ็ดขี้เถ้า พอแต่เฮ็ดขี้เถ้าค่ะ โอ้ยจะได้นอ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดไข่เขียว ตามหามานานโอ้ย แตก โอ้ยจะเป็น เพื่อจีพอกันเนาะปวกอีกค่ะพี่น้อง โอ้ย ผมมีคนเห็นได้ขาบ่เนาะนี่ นี่ น้องหลังจากที่ตามหามาโดนค่ะ
อย่างจุดเลย
เอามือออกก่อนเฮ้ยดอกบอกไง บ่าวสุวิทย์ป้าพ่อ พระเอกของเรื่องละบ้านี้
มาเริ่ม
หานางเอกเด้อ ก็เป็นเห็ดขาวเลยพี่น้องโอ้ยวันนี้นะคะ <laughs> ไหน
ดอกนึง
เห็ดผึ่งหวาน กับตูมเห็ดเขาไข่ค่ะ ดอกนึงเน่าค่ะพี่น้องเอาบ่ได้ กำลังขัวเสียบที่นี่ซ้ำนี่ ดอกนึงค่ะเห็ดผึ่งหวาน อกเหลืองค่ะพี่น้อง โอ้ยเพิ่งเจอดอกสวยๆ พี่น้องเห็ดไข่ค่ะ โอ้ย ดอกหน่อยๆแน่ๆเห็ดก็คือสิเริ่มวายแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าบ่ค่อยเห็นไหม ค่ะพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าบ่าวสุวิทย์อหยัง3434อยู่ถ้าเบิ่งสิเป็นจะได บ่าวสุวิทย์เห็นเห็ดหยัง
เห็ดผึ่งขาลาย
เดี๋ยว
นี่
ให้
มองนี่ซีเด้อพี่น้อง
อุ้ย ดอกงามเนาะ
ซี
อ้าวมานมานมานหลังจากที่ย่างตามหามาดน
ซี อ่ะพี่มาพี่
พอแต่เฮ็ดเจ้าของ
สี่
มันคู่กันที่นั่นน่ะเอ้ย
แล้วก็
บาวสุวิทย์เริ่มสิพอเฮ็ดไข่อีกแล้วพี่น้อง
สี่ห้า ก็จิประมาณห้าพุ่นละครับ หาได้อพี่น้อง
เริ่มสิมาแน่ละบัดนี้
มาแล้วมา
หลังจากที่ย่างมาโดน ไข่
นี่
โอ้สวย เดี๋ยวให้เบิ่งตัวนี้แน่
นี่ ตัวนี้ก็คิดหมดแล้วแหละ
แน่
นี่
<laughs> ยังกินหมด โอ้ยพี่เจยไปจะได้เนาะ พี่เจยกับพี่วิทย์เป็นยังไงเนาะทางผุ่น
เดินธุดงค์คือกันคือกับทางพี่บอทางพี่เดินธุดงค์
<laughs> ทางพี่ยางทุดงเลยนี่ ไหมีอีกนะ
มีหาพี่น้องมองนี้มีหา
ขาใหญ่เนาะตัวนั้นหากบ่ได้ดุดเขาไปไกลดอกค่ะเพราะว่ามันเปียก เห็ดระโงกเหลืองจ้ะ เอา หาสะสมไปทีละเล็กละน้อยล่ะค่ะ โอ้ยพี่น้อง งามที่สุดล่ะค่ะนี่ พ่วมเห็นโอ้ยเห็ดออกห่างแห้งค่ะ แต่กะ มีพ่อได้เก็บอยู่ค่ะเห็ดขาวเนาะค่ะ ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ ค่ะบ่เก็บเห็ดขาวกะ คือสิบ่ได้ไหมคะ อันนี้เห็ดไข่เขียวสวยๆเลยค่ะแต่พี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะ เอาคุณมีอีก2-3 ดอกค่ะ เห็นบ่ เห็ดร่วมจ้ะมื้อนี้พี่น้อง ได้อันได้ก็เอาอันนั้นละค่ะ พอได้แกง นี่ ให้ดอกหน่อยค่ะ ลงพี่น้องเห็ดไข่ โอ้ยดาวกระจายดอก น้อยๆหนึ่งล่ะ ตั้งเหลือดอกนี้งามๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง พอแต่ดอกหน่อยๆค่ะ ดอกใหญ่ไปใส่เนาะ คือพอแต่ลูก เห็ดไข่ ดอกน้อยๆแน่ๆค่ะบ่ค่อยเห็นดอกใหญ่เด้อ มาก็มีแต่เห็ดข้าวแป้งค่ะพี่น้อง แต่ก็สิถ่ายแต่บางส่วนเนาะค่ะบ่ค่อยได้ถ่ายค่ะคันเห็ดข้าวแป้ง มันอยู่ห่างกัน ค่ะ โงกเหลืองค่ะพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งหลายค่ะพี่น้อง แกงแซ่บคือกันล่ะค่ะนี่ ค่ะพี่น้อง เห็ดกอหรือเห็ดน้ำหมากด้วยค่ะ ตัวนี้กอขาว ออกชมพูหน่อยๆพี่น้อง นานๆพอเทื่อค่ะ หาเห็ดกับเมื่อยแน่ค่ะพี่น้องมื้อนี้
หายาก
ยากแน่อยู่
ได้รวมๆเนาะครับมื้อนี้
แต่ถามว่ายากก็บ่ยากดอกค่ะเก็บเห็ดข้าวแป้งจนวิตา
นี่ เห็นบ่
ค่ะผลงานวันนี้เนาะค่ะ
นี่เพิ่น
ไปเรื่อยๆค่ะ ซองกระตาเบิงลุยๆ
สู้ แต่เสียงก็เริ่มเป็นงูเห่าเนี่ยล่ะ
นี่ สวยๆค่ะพี่น้อง นานๆจะเจอที่ แต่ก็คุ้มค่าอยู่ค่ะ
แต่ถ้าเจอ ดอกนึง
เฮ้ย นี่ บรรยากาศพี่น้อง แดดเริ่มออกแล้วค่ะเริ่มร้อนละ
เริ่มฮ้อน ฮ้อนน้ำเห็ด น้ำหาเห็ดก็เลยฮ้อน ว่ามันบ่เจอ
บ่เจอเห็ดไข่เจอเห็ดข้าวแป้งก็เก็บเห็ดข้าวแป้งไป
มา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 เรื่อยๆเต็มตาบ่พี่น้อง เต็มตาบ่
<laughs> อุ้ยตุ่มสวยๆเลยค่ะพี่น้อง ขาใหญ่บ่นั่น
หึ
ขาบอกยางใหญ่บ้า
ไง
เพื่อจะเจอ ไหน บอกสวิตตัดขาเลยตัวนี้
ตัดเลย มา
นี่ค่ะ
ดอกงามๆทีเดียว
โอ้ยเพื่อจะเห็นแต่ก็สวยอยู่ค่ะ นี่ <laughs> นี่นางเอกของกรรณิกามาแล้ว
เฮ้ย
สวยขาก็ใหญ่ ปอสุวิทเพิ่นอยากเก็บค่ะ
อุ้ย
เผามา
เฮ้ย ปัดโอ้ โอ้ยอะเนาะ แต่สะอ่อน อุ้ยนี่
เบิ่งขาบ่ยางยาวมัน นี่ ไม่ไข่เขียวค่ะพี่น้อง ขาเดินออก เรื่อยๆค่ะ นั่นขาวๆนั่น
เฮ้ย
เห็ดละโงก
อู้ ยัง
โงก
งงแงก
<laughs> โงกซักบ่ เออปิดนั่น
เอาอีกแล้ว
เอา เก็บมาเร็วๆ
เรื่อยๆ พี่น้องเรื่อยๆ
ห่างๆแต่ก็ดีกว่าบ่เห็นค่ะ
เฮ้ย
เก็บจี
สุพ่อบ่มีคนอยากได้
กนิกาเห็นได้นี่เขาอยู่หลีแห้ง สวยอยู่
ทำไมมันตาดี
นี่
ไหนดูสิ กูก็อยากเห็นแต่เขาถ่าย
นี่พี่น้องเห็ดไข่เขียวสะสมไปเรื่อยค่ะดอกหน่อยดอกไง
แมน
วิทย์เจออีกแล้ว
อีกแล้วก่อนกลับนี่
กำลังยางกลับ
หมานคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ว่าแต่สีบ่หมานหมานอีกแล้ว
หมานรวมๆมาแล้วเนาะเห็ดไข่เขียวค่ะพี่น้อง ริมทาง หาริมทางค่ะกลับรถ นี่ อ่ะ น้องกลับแล้วค่ะออกแล้ว
กลับแล้ว
หมานอยู่ค่ะว่าแต่สิบ่หมานน่ะดอกสวยๆไห้ของเจเหมียววันนี้เจเหมียวมาด้วยก็เกือบเต็มตาเหมือนกันค่ะไปพี่น้องกลับบ้านค่ะ เมื่อ หมานแน่ละละ สำนีก็เอาดอก อัปเดตกระตาเสานี่ค่ะพี่น้องหมานคือเก่าค่ะนี่พูนตา
เลย
เก็บจากของสาวกนิกาใส่กับบ่าวสุวิทย์นะคะอันนี้ของ FC เจเหมียวค่ะมานํได้อยู่ค่ะ
ได้หลาย
เต็มตาได้อันนี้อยู่ หมานอยู่ค่ะที่แรกว่าแต่สิบ่ได้เนาะค่ะย่างจนว่า จักกิโล บุกลงไปจนว่าค่ะ ในที่สุดเราก็เต็มตาจนได้เนาะค่ะ <laughs> ค่ะสำหรับมื้อนี้กะ สำนี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแป้งกับบาวสุวิทย์เนาะค่ะทางสองกนิกาชาแนลค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหี่ยวมาสักที เยี่ยมเหมียวยก
FC ก็ได้เด้อค่ะเด้อ
มันมันครับ
ไปกลับบ้าน
ไป
ไปกลับบ้านกลับบ้านค่ะ เมื่อ